สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะคะ ที่หน้าบ้าน สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ FC ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ สาธุบุญร่วมกันค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ ก็ เกือบไม่ทันนะคะ ที่มนต์เนาะ ไม่ได้หยาดน้ำแต่วันนี้เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอพระวัดป่าค่อยหยาด
จากลำพูนฟาร์มเขาบ่ฮอดจอดบ่ถึง จากเมืองพักปั๊บมาอยู่นะ
เจาะเลือดเลย ซื้อแนวกินฟ้ากันเจาะจี
ค่ะ รอใส่บาตรนะคะ กับบรรยากาศเช้านี้ที่ห้าแยกนะคะ ค่ะ รอใส่บาตรด้วยกันนะคะ วัดป่า คุณแม่ทองสุขไม่รู้ไปไหนนะวันนี้ค่ะ
วัดพนังนอ ว่ามาเด้อพระควาน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ เช้านี้ที่หน้าบ้านนะ <laughs> รีบเกือบไม่ทันนะคะ ติดทำภารกิจ เช้านี้ใส่บาตรด้วยกันที่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันพุธนะคะ ก็สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC ใส่บาตรร่วมกันเช้านี้ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ สาธุค่ะ